สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 มกราคม พศ 2566 นะครับ วันนี้เป็นวันไหว้นะ ผมชื่ออาร์ตนะครับ ชื่ออาร์ต โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าผมไหว้อะไรบ้างนะ ไปกันเลย มาครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในบ้านของผมนะ สิ่งที่ผมไหว้ภายในบ้านนะครับ ก็มี องค์พระพิฆเนศนะครับ ผมไหว้โดยการใช้ผลไม้นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็รูปขี้ผึ้งของอาจารย์แลนะครับ วันตรุษจีนปีนี้ก็เหมือนกับวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนนะครับ เขาก็จะเอาผลหมากรากไม้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะ ขอพร ขอในสิ่งที่ ก้าวหน้าในชีวิตการงานนะครับ อายุมั่นขวัญยืนเนาะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นแป๊ะกุ่งแป๊ะมาดนะครับ เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาบ้านนะ ผมก็เตรียมของไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่หน้าร้านของผมนะ ที่ปล่อยรถมอไซค์ให้เช่านะครับ ก็จะมีองค์เสด็จพ่อร.5นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นอาจารย์แล แล้วก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ผมก็เตรียมของไหว้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็มากราบไหว้ขอพร แก่ บรรพบุรุษนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการไหว้ รถมอไซค์นะครับ เป็นธุรกิจเล็กๆของผมนะ บนเกาะช้าง หากใครมาเที่ยวเกาะช้างก็สามารถโทรเบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ 087-535-2976 นะครับ มีบริการตั้งแต่คันคลิกป้ายแดงเลยนะ 160 ซีซีครับ PCX 150 ซีซี Aerox ก็มีนะครับ คันสีเขียวด้านในนะ แล้วก็เล็กลงมาหน่อยนะครับ จะเป็นตัว 125 ซีซี สามารถวิ่งส่งรถให้กับพี่ๆน้องๆบนเกาะช้างได้นะครับ หากพี่ๆน้องๆคนไหนมาเที่ยวเกาะช้างนะครับ โอเค สวัสดีครับ รถโดยสารก็มีให้บริการนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 087-535-2976 นะครับ